โดนโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้ว ดีเอา โทรศัพท์คีบไอ้นี่ไว้อะ คีบกับสวิงไว้แป๊บนึงครับ ขอใจหน่อยนะครับ เหยื่อเหยื่อฟ้าลั่นนะครับ